แพนด้า กุ๊กกุ๊ก งั้นเรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า
อยากเล่นซ่อนแอบเว้ย
เย้ งั้นเล่นซ่อนแอบ
เดี๋ยว
อะไร
ฉันได้ยินว่าใครจะเล่นซ่อนแอบนะ
เล่นซ่อนแอบ พวกเราไง1 2 3 4 5 6
อุ้ยไม่ได้
ฮะ
เนี่ยเธอเขาบอกอยู่ว่าเวลาโพเพอย่างเงี้ยเขาห้ามเล่นซ่อนแอบ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเธอไม่เคยได้ยินเหรอเขาบอกว่าจะมีผีลักซ่อน
ผีลักซ่อนผีขโมยอะเหรอ
โอ้ยไม่ใช่กุ๊กกุ๊กผีลักซ่อนนี่นะจะมีผีมาบังตาให้เราหาคนไม่เจอแล้วเขาก็จะขโมยเด็กไปรู้ไหม
ฉันว่านะเราเล่นได้ ไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ยมันยังไม่โพเพอ๋อมันเลยโพเพมาแล้วมันจะมืดแล้ว
ฉันไม่กลัว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเล่นเล่นอ่ะงั้นเธอมาเล่นด้วยกันเลยไหนก็มาละ <laughs> เล่นด้วยกันเลยมามีกี่คนเอางี้งั้นเดี๋ยวพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะเป็นคนปิดตาคนแรกแล้วทุกคนก็ไปซ่อนนะคะ
ครับผม
กติกาก็คือ ห้ามไปซ่อนที่ไกลให้ซ่อนแถวหน้าบ้านแล้วก็หน้าบ้านข้างในกับข้างนอกเท่านั้นห้ามไปไหนไกลโอเคไหมดีลไหม
โอเคครับ
สัญญา
โอเคครับ
โอเคโอเคอ่ะพี่อุ้ยปิดตาแล้วนะ1 2 3 1 2 3
เฮ้ยอีกตัวใหญ่อีกตัวไปอีกแอบข้างหลังไปแอบไปกูได้
5 6
เฮ้ยแอบตรงไหนดีอ่ะเฮ้ยนั่นแอบหน้าบ้านพี่แพทดีกว่า
อุ้ยแอบตรงไหนดีเนี่ย ตรงหน้ารถเหรอ โอ้ยกุมารทองไม่ใช่เด็กๆมาแอบอะไรกันตรงนี้เนี่ยอุ้ยตรงไหนดีเนี่ย อุ้ยในรถ อุ้ยล็อกทำไงดี อุ้ยดีนะจิกกุญแจกุ๊กกุ๊กมา
15 16 17 18 19 20ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ ตรงไหนนะ ใครที่ใส่เสื้อสีสดใส hyper color เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีพิรุธทำไมรถเปิดไฟไว้ล่ะ ต้องมีใครหลบอยู่แถวรถแน่เลย เฮ้ อยู่ตรง ผีรถผีรถผีรถ โอ้ยเฮ้ยแพตตี้ปัง
ตอนนั้นตอนมา โอ้เต็มหน้าผากฉันเลยโอ้ตกใจทั้งหมดเลยอะ
เฮ้ยฉันนี่เลยต้องตกใจเธออุ้ยเธอหลบอะไรในรถคนไม่เนียนเลยเปิดไฟสว่างมากเลยอ่ะโอ้อยู่หน้าปากซอยยังรู้เลยว่าหลบในรถ
เอาเหรอ ฉันไม่รู้ว่ามันจะไฟจะติดอะเธอ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ฉันมองเข้าไปในรถฉันก็นึกว่าผี
ผีอะไรสวยขนาดนี้
โอ้มั่นใจเวอร์เฮ้ยเดี๋ยวนะ งั้นฉันเจอเธอแล้วเธอต้องช่วยฉันตามหาคนต่อไป
ฉันใบให้ มีเด็กซ่อนใกล้ๆฉันด้วยแค่นั้นแหละ
ใกล้ๆเหรอ ใกล้ๆงั้นเหรอ
ใกล้ๆ
เดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงมันมาจาก แถว นี่ เฮ้ย ไม่เห็นอยู่เลยอะแพตตี้ไหนอะโอ้ยเธอโมมากอะ
เธอมันแบบอีกนิดอีกนิดอะอีกนิดเดียวอะนิดเดียว
เฮ้ย บ้านนี้ทำไมมันสั่นอะ อุ้ยเฮ้ย
ลองเช็คดูเช็ค
ปึ๊บ เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่แพตตี้
นั่นสิ แต่ฉันจำได้ว่าก่อนที่ฉันจะซ่อนในรถแต่เด็กๆอยู่ในนี่ตั้ง2 คน 3 คนก่อน
จริงเหรอ
ใช่หายไปไหนกันแล้วอะ
เดี๋ยวนะข้างหลัง
ลองดูข้างหลังสิกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยแพตตี้ดูดิ
ไม่มีเหรอเธอ
อ๋อ หายไปไหนอะ
หายไปไหนกันอะ
อ๋อหรือว่าอยู่แถวหน้าบ้านเธอ
อ๋อลองไปดูก่อน
อ๋อไปดูบ้านกันแพตตี้หน้าบ้านเธอมันมีทางไงอาจจะแบบอยู่แถวนี้ไง
เออใช่
เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่เห็นมีใครเลยอะ
นั่นสิเธอ
เฮ้ย เฮ้ยเด็กๆอยู่ไหน
โอ้ยเด็กๆซ่อนเนียนมากเลยอะเธอ
โอ้
เฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊กไม่เห็นเราจริงเหรอเนี่ย
อยู่ไหนนะ
พี่แพทล่ะ
ที่ไหนอะ
โอ้ย
ลองไปหาจุดอื่นก่อนไหมเธอ
ไปตรงนู้นแล้วกันเนาะ
เสานู้นน่าจะมีเธอ
ตรงนี้แหละต้องมีแน่ ปัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นอะไม่มีใครเลยแพตตี้
แล้วเด็กๆจะไปซ่อนไหนกันนะเธอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ฉันได้กลิ่นเหมือนแชมพูเด็กอะ โอ้ย
จะได้กลิ่นได้ไงเธอก็เด็กก็ไม่ใช่มีตรงนี้เธอ
เธอได้กลิ่นไหม นั่นน่ะดิ
ไปซ่อนไหนกันหนีกลับบ้านกันแล้วหรือเปล่า
โอ้นั่นน่ะสิฉันว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หรือว่าเด็กๆอ่ะ จะขุดรูหนีนี่นี่นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยรูตรงเนี้ย
โอ้ยเธอเด็กจะเอาเวลาไหนมานั่งขูด เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นอย่างที่ฉันบอกผีลักซ่อนไงเธอ
ฮะ ฮะผีลักซ่อน
ใช่ ที่เขาจะบังตาเราให้เรามองไม่เห็นเด็กอะ
ผีบังตาที่ทำให้มองไม่เห็นเด็กอะเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยทำยังไงแล้วเราจะทำยังไงที่จะทำให้มองเห็นเด็กดีอะ
นั่นสิต้องมีคนที่มีอาคม อ๋อ
ฮะ
หมอกล้วยสุดที่รักฉันไง
อ๋ออย่างเงี้ยให้หมอกล้วยอะมาช่วยตามหาดีกว่า
ใช่
เอาไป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 
เดี๋ยวเรียกหมอกล้วยก่อน
เฮ้ยเด็กหายไปไหนเนี่ยหมอกล้วย หมอกล้วยรวยวิชา
โอ้ย Kookkook ฉันติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้สักทีเนี่ย
หมอกล้วยอะเหรอ
โอ้ยทำไงดีเนี่ยเธอ
โอ้ย ฉันว่านะถ้าจะเบื่อเธอแหละบล็อกเบอร์เธอไปหมดแล้วแหละ
โอ้ยเธอจะบ้าเหรอปกติเมื่อวานเพิ่งโทรคุยกันวิดวิววิดวิวอยู่เลยอะ
เสียงอะไรอะ เสียงมาคนนอนกรนเลยอะ
ใคร แพนด้าหรือเปล่า
แพนด้าไม่นอนกรนนะ ฮะ
เฮ้ย นั่นมันหมอกล้วยรวยวิชาดิเธอ
ใช่เฮ้ยแล้วมันอยู่ในนี่เฮ้ยรีบไปดีกว่า เฮ้ย หมอกล้วยหมอกล้วย เฮ้ยเฮ้ยหมอกล้วยเฮ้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 ย
โอ้ย
แล้วเฮ้ยหมอกล้วยแล้วมาอยู่อะไรตรงเนี้ยแพตตี้ติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้เนี่ยจะขอความช่วยเหลือมาอยู่ตรงนี้เฮ้ยเข้ามาในบ้านคนอื่นนี่มันมิดมากเลยนะ เป็นมิตร
โอ้ เราเป็นมิตรกันไงเป็นมิตร
โอ้ยกูเขาหมายถึงมิจฉาชีพค่ะหมอ
ใช่ทำตัวแบบนี้มิจฉาชีพชัดๆเลยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพูดเรื่องมิตรภาพหรือมิจฉาชีพเลยเดี๋ยวเธอ เอาหมอกล้วยบอก
อ๋อ หมอ
มีปัญหามีปัญหาใหญ่
บอกก่อนอุ้ยหมอพอดีว่ามี
ไปนั่งสิไปนั่ง
อ๋อโอเคค่ะหมอคะพอดีมีเรื่องให้ช่วยค่ะพอดีเนี่ยยายกูกูอ่ะมันเล่นซ่อนแอบกันเวลาโพเพ
ไม่ต้องพูด หมอรู้หมอเห็น
เฮ้ย
อย่ามารอตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แล้วมาว่ากันเป็นมิตรว่ามิตรภาพ
โอ้ยแล้วทำยังไงดีคะเด็กๆอะเราหาไม่เจอเลยเราเดินไปถึงหน้าบ้านไปทางซ้ายทางขวาตรงลาติจูด35ลาติจูดที่26อะก็หาเด็กไม่เจอค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็โดนผีบังตาน่ะสิ มันเล่นอะไรกันพี่เลนเนี่ย
อุ้ย
เล่นซ่อนแอบกันเนี่ย
แต่ว่าเวลานี้มันก็ไม่ใช่โพเพนะคะเนี่ยเวลานี้ดึกดึกค่ำๆแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ไอ้ดึกดึกค่ำๆเนี่ยแหละตัวดีเลย ร้ายแรงกว่า เวลาโพเพอีก
เฮ้ยทำยังไงดีอะเฮ้ย เราต้องแก้ยังไงคะนี่โดนผีบังตา
วิธีแก้ง่ายๆตามหมอมา
โอเค let's go ไป
อยู่นี่นะ ยืนนิ่งๆตั้งจิตให้มั่น
อ๋อตั้งจิตให้มัน
ว้าย
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรคะ
กูมองเพชรทิ่มตูด
เอ้ย จะรอดไหมล่ะแพตตี้
กำลังจะศรัทธา
ตั้งจิตให้มั่นนะ
อ๋อทำไงคะ โอ้กำดินขึ้นมาเอาวางไว้บนหัวโอ้ ตั้ง
พระแม่ธรณี โอมเพียง
โอ้
โอ้ เต็มมือเลย
เอาทรายเหรอคะมันก็เต็มอะค่ะ อ๋ออย่างนี้คือการเปิดทางแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เปิดทางอะ เด็กๆอะมันอยู่แถวเนี้ยแหละเดี๋ยวเราต้องลองไปหากันดูก่อน
อ๋อโอเคไปตามหาเลยไป
ตรงนี้
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ออกมาเลยหนู
นี่ไงน้องมิวกับน้องเพชรอะออกมาเร็วออกมาเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยเร็วเร็วออกมาออกมาเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้น้องสองคนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับแต่พวกพี่ไม่เห็นพวกเราหรอกครับ
ก็ไม่เห็นนะ
เรามาหาที่แรกเลยเนาะต่อจากฉันน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะแล้วเสียงอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
อุ้ยหรือว่ามีเด็กอีก
อ๋อไหนไหนดูสิ เฮ้ยนี่ไงออกมาเร็วออกมาออกมาอุ้ยอุ้ย แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยที่ฉันบอกเธอว่าตอนแรกๆมีเด็กมาซ่อนใกล้ๆฉัน
อ๋อนี่ไง1 2 3โอเคครบละโอเคเราไปหาจุดต่อไปดีกว่า
เฮ้ยเหมือนน้องผู้หญิง
ไปโอเคโอเคเจอแล้วนะเจอแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยนี่น้องพลอยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยุงกัดไปหมดแล้วมั้ง
นี่ไงที่เธอบอกว่าได้กลิ่นแชมพูเด็กอะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
กลิ่นนี้เลยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องร้องไห้นะคะไม่เป็นไรนะโอ้ยโอ้ยพวกเราเจอละโอเคงั้นเดี๋ยวนะเหลืออีกคนนึง
โอ้ย
น้องวัน
น้องวัน
โอเค
คนสุดท้ายแล้ว
งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านกันก่อนนะ อันตรายมากเลยอะ
ไปหา
ไปหาคนสุดท้าย เนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่น้องวันโอ้ยน้องวันเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูทำแบบนี้พี่กุ๊กกุ๊กไม่เห็นหรอคะ
ทำแบบนี้เหรอใบหวยเหรอคะเออที่ผ่านมามัน55จริงนะแต่พี่กูไม่เห็นอะเฮ้ยเสียดายอะ
โอ้ยเรามาหาแต่แรกก็ไม่เจอ
เออเฮ้ยผีบังตาจริงด้วยแพตตี้
ฉันบอกแล้วว่าเธอ
น่าสงสารมากเลยอะโอ้ไม่เป็นไรนะคะงั้น เราอะรีบเข้าบ้านกันดีกว่า
ว่าแล้วหมอรู้หมอเห็น
เอา
นี่ไงที่เขาเรียกว่าผีบังตาน่ะ
เอาก็ใช่ไงคะ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวหมอสัมผัสได้ มันไม่ใช่ ผีธรรมดานะเนี่ย
เป็นผีพิเศษใส่ไข่
โอ้ยทำพิเศษเลยเธอพิเศษพิเศษ
มันต้องมีใครไปลบหลู่ผีบอ
ฮะผีบอ แพตตี้ไง
โอ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเธอ
น้องวันเหรอคะ เอ้า
หมอสัมผัสได้ว่ามันต้องเป็นนางนี่
เดี๋ยว ว้าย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 
ฉั
พูดถึงกิ๊กกิ๊กว่านางนี่ไม่ได้นะคะหมอไม่สุภาพเลยค่ะ
นเหรอ ตบปากเลยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผีบอ ฉันจำได้แล้ววันนั้นอะเราอะไปตักน้ำที่บ่อนี่แพตตี้
อ๋อที่เราตักมาล้างมือล้างเท้ากันนั่นนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอจัดการให้แล้ว
เฮ้ย โอ้หมอเคลียร์
ไม่เป็นไรเนาะ
อุ้ยเลิศมากเลยอะยังไงหมอกล้วยก็จัดการเรียบร้อยแล้วโอเคงั้นเราอะเข้าบ้านดีกว่าเนาะน้องวันไป
อุ๊ย เดี๋ยวก่อนเธอ
ฮะ
เอาเด็กเข้าบ้านไปเลยนะพอดีว่าฉันกับหมอจะไปแบบจัดการผีบอบ นิดนึงอ่ะ
ฮะผีบอ
ผีบอ
เออเออก็
ไปเลยเธอกลับเลยกลับเลย
เออก็เออไปจัดการผี
แล้วอย่ามาเล่นพี่เลนอีกล่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้เราต้องไม่เล่นพี่เลนกันใช่ใช่ใช่โอ้หมอเตือนภัยแล้ว
เวลาโพเพกับกลางคืนนี่นะอย่า
ใช่ โอเคอย่าไปเล่นนะคะนะ
อย่าเล่นซ่อนแอบอีกนะ
ห้ามเล่นซ่อนแอบโอเคค่ะโอเคไม่ทำแล้ว100%โอเคงั้นเธอไปจัดการผีบ่อนะโอเค
ไปหมอไปจัดการผีบอแล้วค่ะ
ไปจัดการผีบ่อ น้องวันอยู่เป็นเพื่อนพี่กุ๊กนะคะวันเนี้ยเป็นวันคืนเดือนมืดนะวันเนี้ยเราอะจะเห็นดวงดาวที่ชัดที่สุด แต่เราอะไม่ต้องไปสนใจหรอกเนี่ยระหว่างที่เรารอดูดาวนะเดี๋ยวพี่กุ๊กจะตัดเล็บให้ไหนดูซิไหน อุ้ยทำไมเล็บสั้นจังเลยล่ะคะ
ก็คือว่าพรุ่งนี้ค่ะครูจะตรวจเล็บหนูก็เลยตัดค่ะ
อ๋อคุณครูตรวจเล็บเหรอว่าเสียดายจังเลยอุตส่าห์กันไกลมางั้นพี่กุ๊กกุ๊กอะตัดเล็บเองก็ได้นะ
อย่ากู
โอ๊ยว้ายว้ายว้ายนึกว่าผี
โอ้ยเนี่ยใครเขาให้ตัดเล็บหลังพระอาทิตย์ตกกัน
ฮะทำไมอะ
โอ้ยเธอไม่เคยได้ยินตำนานเหรอ
โอ้ทำไมอะตำนานอะไร
ตำนานเขาบอกว่าใครนี่นะที่ตัดเล็บหลังพระอาทิตย์ตกนะ มันจะมีผีมากินเล็บ หลังจากนั้นน่ะมันจะปลอมตัวเป็นเจ้าของเล็บคนนั้น แล้วจะเข้าไปแฝงตัวอยู่ในครอบครัวเธอ บางเขาก็บอกว่ากินพ่อกินแม่เธอโอ้ยเขาจะกินตับไตไส้พุงกินทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยเธอนี่อย่าตัดเชียวนะ
ปีศาจกินเล็บเหรอเฮ้ยน่ากลัวมันมีจริงเหรอเฮ้ยแล้วก่อนหน้าที่ฉันตัดไปล่ะเฮ้ยแต่ว่าแล้วถ้าคนกลางคืนน่ะเขาอยากจะตัดเล็บล่ะ
เนี่ยถ้าตอนกลางคืนเขาอยากตัดนะเขาก็ต้องเก็บเศษเล็บอย่างดีไว้ทิ้งไว้อย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียวอ่ะ ถ้างั้นนะผีกินแน่นอน
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยปีศาจกินเล็บอ่ะเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวงั้นฉันไม่ตัดละเฮ้ย
อย่าเลยนะ
เอ้ยนี่นะห้ามตัดนะคะเฮ้ยกลางคืนอ่ะเฮ้ย ของจริงเลยอ่ะ
เอ้าแล้วนี่พวกพี่เล่าอะไรกันเหรอคะ
โอ๊ย อ๋อพวกพี่อ่ะกำลังแบบเล่าตำนานความเชื่อโบราณนะจะ เป็นอะไรเนี่ยทำไมอมยิ้มแปลกๆอ่ะแล้วดูดิแก้มอมชมพูแบบว่ามีเลือดฝาดเหมือนคนที่แบบกำลังแบบ in love อ่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
หรือไปเจอเรื่องแบบ in love in love มาหรือเปล่า
เป็นความลับค่ะ แล้วแต่เมื่อกี้พวกพี่เล่าอะไรกันอยู่เหรอคะ
ว้ายมีดลับลมคมใน อ่ะงั้นก็เมื่อกี้พวกพี่นะกำลังเล่าเรื่องความเชื่อโบราณถ้าใครนะที่ตัดเล็บเวลากลางคืนเนี่ยนะโอ้ยอาจจะเจอปีศาจกินเล็บอ่ะมันแปลงร่างเป็นเรานะแล้วก็เข้าไปกินพ่อแม่เรา
ใช่
น่ากลัวเวอร์
ความเชื่อโบราณเหมือนหน้าพี่ๆเลยอะค่ะ
โอ้ เสร็จหน้าไม่ทันเลย
หน้าเราก็ไม่โบราณขนาดนั้นนะเธอ
โอ้โหแรงมากอ่ะอุ้ย งั้นแต่ความเชื่อโบราณก็อย่าลบหลู่แล้วกันนะคะอ่ะไหนๆก็มาอยู่ด้วยกันละงั้นเราอะไปเตรียมขนม น้องแพตตี้ไปเตรียมขนมดีกว่าแล้วเดี๋ยวดูดาวด้วยกันอ่ะสองคนนั้นก็อยู่ตรงนี้นะ
นั่งอยู่ตรงนี้กันสองคนเดี๋ยวพวกพี่ไปเอาขนมมาให้ก่อน
ไปเอาขนมกันนะ
A few moments later.
อุ๊ยพูดถึงเรื่องเล็บ ลืมไปเลยอะว่าพี่เล็บยาวอะขอตัดเล็บหน่อยละกัน เฮ้ยพี่ปิงปิงอย่าตัดนะคะระวังผีกินเล็บ อุ๊ยก็เล็บพี่ยาวอะช่างมันเถอะ
นี่แพตตี้ขนมบ้านฉันมันก็มีแค่นี้แหละมาแล้วจ้า โอ้โห มา โอ้ย โอ้ย
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ย
อะไรอะ Kookkook
คะ
โอ้ยโอ้ยฉันโดนอะไรไม่รู้ปากเท้าอ่ะโอ้ย โอ้ย
อุ้ยเธอนี่มันเล็บใครอะ
นั่นน่ะสิมันเป็นอะไรอ่ะเล็บเหรอเศษเล็บเหรอเฮ้ยเป็นของใคร
แล้วใครมาตัดเล็บเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เปล่าครับ เลย
โอ้
โอ้โห
เสียงโคตรแหลมเลยอะ
ไม่มีพิรุธเลยนะเนี่ย
ฉันว่า แต่ว่าไหนๆมันก็เกิดแล้วโอ้โหเจ็บมากโอ้โหเล็บแค่นี้ทำไมไม่เก็บกันล่ะโอ้โห
อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำแผลก่อนไหม Kookkook
ทำแผลเหรอ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะบ้านฉันอะอุปกรณ์ทำแผลไม่มีเลยอะสิ
อุ้ยบ้านฉันก็ไม่มีไม่เคยมีเลย
โอ้ยหรือว่าเราเท้าจุ่มสระว่ายน้ำไหมมันเป็นน้ำเกลือมันจะช่วยล้างแผล
โอ้ยเธอจุ่มทีนี่น้ำเน่าแล้ว
อุ้ยแรงมากเลยจะอมอ่ะไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ติดเชื้อในกระแสเลือดตายเลยโอ้ยงั้นช็อกโกแลต ว่าจะเอามาให้กินไม่ให้แล้วดีกว่าเก็บเลย เก็บเลยแล้วกันเธองั้นไปส่งฉันอะเข้าเซเว่นหน่อยนะฉันจะไปซื้อยาทำแผลแล้วก็บอกพนักงานขอทำแผลแบบนี้ค่ะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
เธออย่ายกสูงนะกลิ่นมันแรง
โอ้ยไปรีบไปดีกว่า เฮ้ยอะ ไหนๆก็เอามาแล้วอ่ะงั้นก็ให้คนละ
โอ้ยให้ไปก่อนเถอะ
คนละอ่ะ คนละแล้วกันอ่ะนอกนั้นไม่ให้แล้วนะคะโอ้ย เดินกระเพกเลยแล้วกันเนี่ย
โอ้ย
แต่รองเท้าได้ข้างเดียว
อีกข้างฉันถือให้เธอไป
ไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้ยทางไหนโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าให้รู้นะใครตัดเล็บอ่ะโอ้ย โอ้ยเธอพาฉันไปอย่างนี้จนถึงเซเว่นเลยนะ
โอ้ยเธออีกกิโลเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ย
อะไรอะไร
ใครอะ
เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวนะ นี่มัน น้องวันไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่
โอ๊ย น้องปิงปิงหรือเปล่า
อ๋อน้องปิงปิงเหรอใส่เสื้อนี้โอ้จริงๆน้องปิงปิงจริงด้วย
โอ้ น่าจะใช่ชุดนี้นะเธอ
อ๋อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนั้นนี่ อ๋อหรือจะมาแกล้งเราไงเซอร์ไพรส์ไงอ๋อ
หลอกเราหรือเปล่า
อ๋อไป ปิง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  นี่มันไม่ใช่ปิงปิงแต่เป็นผีหน้าเหมือน
เฮ้ยปินปินเฮ้ยปินปินมาทำอะไรตรงเนี้ยดึกแล้วไม่เข้าบ้านเหรอ เฮ้ย เธอแต่งหน้าอย่างนี้มันก็น่ารักดีนะ